นาน สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับผมนะทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆครับผมแดดร่มลมตก กลุ่มฝนตำตาจะตกรอบซ่องแต่ก็ให้ไปแล้วนะครับ แต่ก็มีมืดๆนะครับด้านล่างเนาะแต่คงไม่เป็นไรครับผม แต่ตกก็ค่อยไปตกกลางคืนได้นอนหลับสบายครับ เงียบครับ ช่วงบ่ายๆนอนเล่นอยู่กับไอ้หมู่นะครับหมู่อ้วน อยู่ๆรถปูนมาลุงเดียตกใจหมดนึกว่ามาเห็นจังก็ไม่มา เลยเรียกบ่าวโทนครับไปดูในคลิปบ่าวโทนได้ครับผม ที่ไหนได้อ๋อเขา น่าจะไปเตะในหมู่บ้านครับผม หรือว่าจ้าง ไปเตะจ้างศาลาน้องคู่ก็ไม่แน่ครับผมก้าวไปในหมู่บ้านปิดมองปิดตีครับ ดีดีให้ไปแล้วนะครับ ไปกับ เสียโด มันไปเล่นไหนกัน ลุงเดียวเอาไอ้แพมเพิร์ส แบบกางเกงกันนะครับ ไอ้ไส้ ไส้เอ็มห้าไม่เจอกันเดียวไม่เจอห้าไม่เจอห้าดีดีไม่เจอครับผม เนี่ยตั้งแต่ออกจากกรงก็ไม่ ไม่ไม่เห็นหน้าที่ครับ เลือแต่บุญรอด อืมเลือแต่รอด ดีดีไปไหนอะอารอด อะ ดีดีไปไหน หืม <laughs> ดีดีทิ้งอ่ะ ดีดีทิ้งน้องอ่ะ <laughs> เอ้ยอย่าให้มันดูดูดูมันกับความเดี๋ยวมันมันมัน วิ่งไงตึงหาปลางับหยอดก้าวไปเรื่อยงับงับต้นงับต้นดูดูดูมันกับอย่าไปทำของแม่ใหญ่เดี๋ยวมันโดนแหละ เออดูดู <laughs> งับต้นงับต้น <laughs> เอออันนี้ติดติดปลากระเขียวกินเล่นกับผม อันนี้ขึ้นมาตั้งต้นกระถิง มันมันมันเหมือนผอมันครับ <laughs> จนคนตำตำหน้าแต่นี่ยอมแล้วครับผม หลายเปลือกเสียโดมไม่จน บกตะลุย หน้าข้าวก็อย่างเดียวไม่จน จนจะของหน้ายอมนี่ตำตาเหมือนผอมแล้วครับบุญรอด เนี่ยความที่มันกากระเลนครับผม อาปากวิ่งงับต้นข้าวไปเรื่อยยาวไป <laughs> งับร้อยงับร้อย <laughs> เขียวขจีแล้วครับแปลงนี้เนาะ เอ็นอยู่นะครับวันก่อนที่ว่าลงคลิปให้ดูใช่ไหมครับดูกับแป๊บเดียวเขียว อย่างกับเขี้ยวอย่างกับสนามฟุตบอลแล้วครับ ดูมัน ไปเอื้อกลางทุ่งนาเขาอีก <laughs> ดูความการเล่นมันเหมือนปอมันครับผม ดู ดู ตีตั้งเขาเลยครับผม วิ่งไปกลางหน้าเนี่ยดูดู เหมือนพอมันเลยครับตัวนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ว่า <laughs> รับประทานอาหารได้อยู่ก็ไปด้วยครับผมเนาะ ดูครับตีตั้งเขาเลยแล้วมันวิ่งเล่นกับลุงเดียพักเร็วครับ มันไม่ยอมเออดูเลย <laughs> อืม ใช่ไหม ทำไมไปเออกลางทุ่งนาเขาคือมันยังไงมันม่วนป่ะ ฮะมันม่วนป่ะ ฮะ จัดสุดยอดจริง หืม มันม่วนป่ะไปเออกลางทุ่งนาเขาอ่ะ สุดจริงนู่นดีๆแล้วดีๆมา มาเร็วมามามา ลุงโทนไปตุรานะครับบ่าวโทนทองพูนแบน้อยนะครับใน ก็เลยควักซื้ออาหารมาให้นะครับ เดี๋ยวก็ไม่ต้องออกไปแล้วครับ ไปไหนมาไปไหนมา ไปเล่นน้ำมาอีกไปเล่นน้ำมาอีก ไปเล่นน้ำมาอีก ทิ้งน้อง ไปไหนมาไปกับเสียโด้ไปไหนกันมานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องต้องใส่แพมเพิร์สแล้วครับ ป้องกันแหละ ไปไปไปเล่นกันไปไกลๆเลยไปโน่นไปทุ่งนาโน่นไปหน้าบ้านไปเออไปไปวิ่งเล่นกัน เออแล้วค่อยมานะ อืม ถ้าบอยไปวิ่งเล่นแล้วครับดูดูไปแล้วอืม แต่ถ้าบอกว่ากลับมานี่โอ้ยอืมไปกันเลย อืม บุญรอดไม่ไปอ่ะ ตามไปด้วยไปเร็ววิ่งไป วิ่งไม่ทัน ทำไมอ่ะฮะไม่ทันเขาเหรอ รอด ไม่ทันเหรอ <laughs> ไม่ทันก็กลับบ้านมา มาเร็ว เออกลับบ้านทำไมทันกลับบ้าน <laughs> เออกลับมา <laughs> ไม่ทันเขาเหรอไม่ทันเขาเหรอ <laughs> เดี๋ยวน้องไม่วิ่งนำหน้าไปก่อนมา วิ่งตามไปแต่นั่นก็อยู่ใต้ต้นไม้นะ <laughs> วิ่งไม่ทันเปื่อนอ่าไปกันนันกลับบ้านไปไปไป วิ่งไม่ทันเขาก็กลับบ้านไป เอออย่าไปลุยดิ บนถนนเนี่ยทางเดินเยอะแยะเนี่ยนะเร็วขึ้นมานี่ ขึ้นมา ทางอย่างกว้างๆกับลงไปเดินเล่นขี้ตมเออ มันเลอะสกปรกทำไมอ่ะ เยี่ยมนะครับผมจังผักผ่อนสองวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คลึกครื้นเหมือนเดิมครับรอติดตามชมครับ ด้านล่างจะขึ้น ก้อนเมฆดำทะมึนมานะครับผมนะ แต่ไม่น่าตกครับผม นี่บรรยากาศยามแลงนะครับยามเย็นแดดลมลมตก ก็จะประมาณนี้สวยงามครับธรรมชาตินะครับ ตรงหน้า ส่วนหมูอ้วนเรานู่นก็นอนอยู่ในซุ้ม <laughs> โอ้ยอยาก อยากเตี๋ยวเต็มต้นเลย แต่ลงไม่ได้ครับผม เจ๊ โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ กำลังใจเล็กๆน้อยๆ กับทีมหลังบ้าน หมู่ไปไม่ได้นะครับ ตอนนั้นมันแจะหมู่เนาะ น้องนะอยู่บ้านเนาะ อยู่เนี่ยนะเออไม่ต้องไปนะน้องรู้นะเออไปไปพ่ออยู่กับน้อง เออไปไป อืม เออไป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม